ตัวนี้สามารถกั้นห้องได้นะครับเขาจะมีผ้ากั้นมาให้ไปลาวใต้มากันครับดินแดนแห่งฝุ่น ถามสมาชิกได้เลยว่าเราไปทดสอบเต็นท์กันมา ฝุ่นไม่เข้าสักเม็ดครับ Everest King ครับตัวนี้ขนาดความกว้างอยู่ที่2 เมตร 20นะครับ2บันไดนะครับ หัวล็อกสายรัดเข็มขัดมีถึง4จุดนะครับเป็น4จุด ตัวนี้จะเป็นพื้นรุ่นใหม่นะครับเป็นพื้นไฟเบอร์นะครับ Honeycomb นะครับ ความยาวของเต็นท์ครับจากด้านนี้นะครับถึงด้านนู้น จะอยู่ที่2 เมตร 40ครับ จากด้านข้างครับถึงด้านนี้ครับ จะอยู่ที่2 เมตร 20นะครับ เป็นบันได2ตัวนะครับเพื่อกระจายน้ำหนัก รับน้ำหนักนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูกันครับขึ้นไปดูกัน ภายในก็จะมีเชือกนะครับเชือก safety นะครับประคองตัวเองขึ้นและลงมีให้2เส้นซ้ายขวานะครับ ขนาดของโครงเสาของเรานะครับ เพื่อไว้สู้ลมนะครับถ้าเทียบกับไฟแช็กนะครับ ความหนานะครับ ความสูงอยู่ที่1 เมตร 30ครับ ตัวนี้สามารถกั้นห้องได้นะครับเขาจะมีผ้ากั้นมาให้นะครับ มีผ้ากั้นมาให้ครับเอาไว้กั้นห้องได้นะครับสามารถกั้นเป็น2ห้องนอนได้ในกรณีที่นั่นแหละครับอยากต้องการความเป็นส่วนตัวเดี๋ยวผมทำให้ดู ถุงที่เห็นอยู่นี่เป็นถุงของห้องอเนกประสงค์นะครับหรือว่าเต็นท์ห้องน้ำของเขาเองนะครับเราจะเก็บไว้ภายในเต็นท์นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามากั้นห้องกันดีกว่านะครับมันเป็นผ้ากั้นนะครับ เป็นผ้าเดียวกับเต็นท์เลยนะครับ ใหญ่ๆเขาจะมีตีนตุ๊กแกมาให้นะครับ3จุด3จุดนะครับ จุดตรงกลางครับขึ้นกับเสาตรงกลางเลย ขึ้นกับเสาตรงกลางเลยครับเพื่อกั้น แล้วตัวนี้ก็มาติดด้านข้าง ติดกับเสาโคม เสร็จแล้วครับสามารถกั้นห้องได้เป็น2ห้องนะครับ เดี๋ยวผมเก็บของก่อนดีกว่า ตอนนี้กระเป๋าใหญ่ๆครับขึ้นมาอยู่บนเต็นท์แล้ว เต็มพื้นที่เลย เดี๋ยวผมจะเก็บให้ดูว่ายังไงนะครับ มาดูกัน ใบที่หนึ่ง ใบที่สอง อันนี้คลิปที่แล้วเราไปลาวใต้มาไง เราไปมาประมาณ10 วันก็เลยเอาขึ้นไปซัก ถ้าปกติเราจะไม่ค่อยซักหรอกประมาณเดือนนึงอ่ะแล้วแต่ดูเหตุการณ์ครับ หลายทริปอยู่ก็จะซัก ใบที่สอง หมอน3 ใบหมอนข้างลูกกับเมียผมคนละใบ ผ้าห่มผ้านวม6 ฟุต1 ผืน5 ฟุต1 ผืน อยู่ในเต็นท์นี้ <laughs> เราจะรู้ นี่1 ผืนใหญ่ๆ นี่ผ้านวม ก็เดี๋ยวอันนี้เรามีผ้าปูที่นอนด้วยนะครับเป็นผ้าไมโครเทคนะครับของเอเวอเรสต์เราผลิตมาเฉพาะไซส์เต็นท์ของเราเลยนะครับ ระบายน้ำได้ดีนะครับซักออกง่ายระบายอากาศได้ดีด้วยนะครับกันน้ำส่วนหนึ่งเป็นงานพรีเมียมเลยนะครับ เป็นงานปักจากโรงงานส่งออกนะครับ เราสั่งผลิตขึ้นมาเฉพาะนะครับ จะเลี้ยงให้ดู เนื่องจากเรามี2 ผืนเราก็ต้อง คลี่มันหน่อยนะครับความสูงนะครับความสูง นะครับอย่าให้เกินยอดภูเขานะครับ ความสูงอย่าให้เกินยอดภูเขาตรงนี้เนี่ยผ้านวมมันมีอากาศอยู่ก็ยังได้อีกผืนหนึ่งนะครับประมาณนี้ แต่พอเต็นท์มันปิดลงไปเนี่ยมันก็จะพับอากาศออกนะครับมันก็จะพอดีกันนะครับ เป็นไปได้ไหมครับ เก็บทุกอย่างไว้ในเต็นท์ฝุ่นไม่เข้าเลย ไปลาวใต้มากันครับ ดินแดนแห่งฝุ่น ถามสมาชิกได้เลยว่าเราไปทดสอบเต็นท์กันมา ฝุ่นไม่เข้าสักเม็ดครับ อันนี้ผ้ากั้น ก็เอามาปิดของได้นะครับ นี่เอง เสร็จแล้ว การเก็บสัมภาระนะครับ จะได้ช่วงครึ่งหนึ่งของช่วงสามเหลี่ยมตรงนี้นะครับ นะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันพับได้ครับ มันพับตามเต็นท์ได้นะครับ ความสูงเราจะไม่เกินยอดภูเขาเห็นไหมครับ เห็นยอดภูเขาไหมเอ่ย นั่นน่ะ เนี่ยครับ การเก็บของของเราของเอเวอเรสต์นะครับ หมอน3ใบ หมอนข้าง3ใบผ้านวม6ฟุต1ผืน5ฟุต1ผืนครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังไล่เก็บเต็นท์อยู่นะครับ ของทุกอย่างอยู่ข้างในเรียบร้อย สามารถติดต่อได้เข้ามาที่ทางเพจได้เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นตัวใหม่ด้วยเป็นพื้นไฟเบอร์นะครับ Honeycomb เป็นวัสดุเดียวกับที่ ไฟรถพวกรถบ้านใช้ผนังกันนะครับ เพื่อลดน้ำหนักตัวนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะทิ้ง LINE ID ไว้ให้หรือเบอร์โทรศัพท์นะครับ ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ